สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับมลิวรรณ channel จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่น้องก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต่อหน่อยคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ากับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะพี่น้องจ้าน้ำยาป่า อ่านี่จ้ะใส่กุ้งสุกมานำพี่น้อง ใส่กุ้งสุกแล้วก็ในนี้ก็ลวกผักกันจองมานำจ้ะ ผักก็มีอ่านี่จ้ะยอดกระเฉยอดผักกระถินจ้ะยอดกระถินอ่อนแล้วก็ ถั่วพูจ้ะแรดิชแล้วก็ ผักกาดจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ลวกเอ่อพริกหยวก มากินนำจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บพี่น้อง หวานๆ แซ่บอยู่จ้ะมามาจ้ะพี่น้องจ้ะ ห้วยเม็ดกระถินนำจ้ะ เก็บมาแต่สวนมาแกะเอง นัวคักจ้ะ น้ำยาป่าข้นๆพี่น้อง คุณ โอ้ยเส้นข้าวปุ้น แซ่บแซ่บแน่นอน มาเด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ อ่ะ ยุงเส้นก่อนจ้ะพี่น้อง อืม น้ำแบบข้นคักเลยจ้ะ อืม ครับนัว กุ้ง แกะใส่มาในน้ำยาเลยจ้ะกุ้ง ถั่วพูจ้ะ อืมครับ แซ่บ หาวใส่กับผักกันจองจ้ะ คำใหญ่ๆเนาะ จังส่วง อืม อืมครับ ครับครับ ผักกาด กุ้ง อืมครับพริกเม็ดก็มีจ้ะพี่น้อง อืม น้ำข้นแห้งจ้ะ กุ้ง ยอดกฐินอ่อนๆพี่น้อง เข้ากันเลยจ้ะ อืม <coughs> พริกหยวก หวาน แหนงน้อยๆเพิ่นน่ะ อืม อืม อันนี้จ้ะ อยากกินเครื่องเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง เอาช้อนตักเลยจ้ะ อืม ครับ เดี๋ยวดิด อืม กุ้งจ้ะ แบบ เฮ็ดใส่กับน้ำยามาเลยจ้ะพี่น้อง แกะลงไปในน้ำยาเลยจ้ะนี่จะได้ความข้นแบบนี้ อืม อืม ผักกันจอง พริกเม็ด ลูกโดดใส่มานำ อืม จัดจัด อืม อืมแซ่บ กันจองลวก พันใส่กันเข้ากันคักจ้ะพี่น้อง กับข้าวปุ้นน้ำยา อืม อืม โทฟู อืม นี่ก็เก็บมาแต่สวนพี่น้อง ได้ทั้งเม็ดได้ทั้งยอดจ้ะ งามคัก อืม ครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นเมนูเส้นบ่อยนะเด้อจ้ะพี่น้อง ตุนไว้หลายแห้งจ้ะพี่น้อง เส้นอบแห้งเนาะจ้ะ เหนียวนุ่มคัก อืม อืม สดน้ำ อืม กินจั่งใดก็บ่เบื่อกับเมนูเส้นนี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่ล่ะเนาะจ้ะ กินบัดใดก็แซ่บปานนั้น อืม เผ็ดจวดจ๊าด ผักกันจอง แซ่บ สดคำใหญ่ๆเลยจ้ะ เผ็ดแล้วเด้อพี่น้องลูกโดดเฮา ใส่ลูกโดดไปสองเม็ดจ้ะ ส่วงเลย จ้าสำหรับมื้อนี้บูก็อิ่มแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าไปละจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคือเก่าจ้าขอบคุณและก็สวัสดีจ้า